สวัสดีทุกคนมาก ๆ นะจ๊ะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Waresine และนี่คือ Waresine bakery โอเค Waresine bakery คลิปนี้นะคะไซจะพาทุกคนไปทำเมนูเค้กโยเกิร์ตสตรอเบอรี่ ช่วงนี้สตรอเบอรี่เยอะนะจ๊ะ ก็เลยทำการสตรอเบอรี่อีกแล้ว เออแต่ว่าคลิปนี้เนี่ย มันเป็นเค้กโยเกิร์ต เอ้ย ต้องประทับจิตประทับใจสำหรับคนที่อ่อม ชอบเค้กสไตล์ healthy เอาล่ะ เดี๋ยวไซจะพาทุกคนไปทำเมนูเค้กโยเกิร์ตสตรอเบอรี่กันนะจ๊ะ ไปดูส่วนผสมวิธีทำวิธีการทำต่างๆ นานา และเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันท้ายคลิป คลิปนี้ชิมให้ดูด้วย เออเอาละค่ะ เดี๋ยวเราข้ามไปเลยจ้า
มาค่ะ เริ่มต้นของไซไซจะทำครัมเบิลก่อนนะจ๊ะ ใส่น้ำตาลป่นลงไปค่ะ หรือว่าน้ำตาลทรายก็ได้นะทุกคน น้ำตาลเบเกอรี่นะคะ ตามด้วยแป้งสาลีจ้ะ แล้วก็เนยสดนะคะ ขยำขยำขยำให้เขาเป็นเม็ดละเอียดละเอียด เป็นเม็ดเล็กเม็ดใหญ่ อันนี้แล้วแต่ความชอบนะทุกคน คือลักษณะของเขาอะจะเหมือนทรายเปียก นึกถึงตอนที่เรากรุพวกชีสทาร์ตชีสพายอะไรประมาณนี้นะจ๊ะทุกคน เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทรายจะพักเขาไว้นะ แล้วเราก็จะเริ่มเตรียมส่วนผสมของเจ้าตัวเค้กกันค่ะ ซึ่งการทำเค้กโยเกิร์ตอะง่ายมากทุกคน ใส่ทุกอย่างลงไปนะคะ ตามด้วยโยเกิร์ต เออ ตามด้วยแป้ง น้ำผึ้ง กลิ่นวานิลลาทั้งหมดเลยนะจ๊ะทุกคน ใส่ลงไปคนให้เข้ากัน ทีเนี้ยด้วยความที่เค้กเนี่ยไม่จำเป็นต้องขึ้นฟูมากเกินไปนะจ๊ะทุกคน ก็ไม่จำเป็นต้องตีให้มันเกิดฟองมากนะ อืม อีกขั้นตอนหนึ่งนะคะสำหรับการเตรียมพิมพ์นะ ทุกคนตอนนี้อัตราส่วนอื่นๆเนี่ยดูใต้คลิปได้เลยนะจ๊ะสำหรับการเตรียมพิมพ์อบเนี่ยไซใช้พิมพ์ถอดก้นด้ายขนาด สอง ปอนด์ไซเตรียมพิมพ์อบประหนึ่งว่าเรากำลังทำชีสเค้กหน้าไหม้เอ้ย ประมาณนี้เลยนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยไซจะตะล่อมคนส่วนผสมให้เข้ากันอย่างรวดเร็วนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยไซก็จะเทใส่พิมพ์ค่ะ แล้วไซก็จะ โรยด้วยครัมเบิลด้านบน อืมโรยด้วยครัมเบิลด้านบนแล้วก็นำเข้าอบ ตกแต่งด้วยสตรอเบอรี่สดแบบทรายก็ได้นะคะ หรือว่าถ้าเกิดใครไม่ชอบเนี่ยก็ไม่ต้องไม่ต้องตกแต่งก็ได้ แต่ทั้งหมดทั้งมวลแล้วมันจะสวยงาม อืม เสร็จแล้วนะคะทรายก็จะนำเข้าอบค่ะ แบบไม่รองน้ำนะคะทรายอบอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาค่ะ ก็ใช้เวลาค่อนข้างนานพอสมควรทุกคนเกือบประมาณ เก้าสิบ นาทีหรือว่า หนึ่ง ชั่วโมงครึ่ง ประมาณนี้เลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยทรายก็จะ พักให้เขาเย็นในพิมพ์นะ ก่อนที่จะนำออกมาตัดแต่งหรือว่านำไปแช่ตู้เย็นนั่นเองค่ะ เดี๋ยวให้ทุกคนดูวิธีทำทั้งหมดนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปคุยเทคนิคกันท้ายคลิปเช่นเดิมจ้ะ คลิปนี้ใส่ชิมให้ดูด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วข้ามไปท้ายคลิปเลยค่ะ
โอเค เป็นยังไงกันบ้างจ๊ะสำหรับการทำเมนู เมนูอะไรนะ เค้กโยเกิร์ตสตรอเบอรี่ เป็นเมนูเบเกอรี่ที่หลายหลายคนเนี่ยชอบ คิดว่าชอบ ต้องคิดว่าชอบแน่ๆ เพราะว่าแคลอรี่ต่ำ เออ แล้วก็โยเกิร์ตที่ใส่ใช้เนี่ย เป็นโยเกิร์ตที่ยังมีจุลินทรีย์อยู่ในนั้นเลย ซึ่งใส่ก็เชื่อว่าหลายคนชอบกินยี่ห้อนี้เหมือนกันมันเป็นโยเกิร์ตที่เนื้อแน่นเจ้มจนมาก แล้วเหมาะสำหรับการทำเค้กโยเกิร์ตจริงๆ อาจจะเป็นพวกครีมชีสที่เป็น sour cream ครีมเปรี้ยวทุกคนสามารถใช้ทดแทนได้เลย คือมันจึ้งมันดีมันไม่มีน้ำตาล เออ แต่ถามว่าจะถูกใจคนที่ชอบกินเบเกอรี่เพื่อสุขภาพขนาดไหนเนี่ย อันนี้ไซพูดได้เลยนะว่าชอบแต่อาจจะไม่เหมาะกับคนที่ชอบรสหวานจัด เออ หวานจงหวานจัดอะไรประมาณนี้ คือรู้สึกว่ามัน มันยากสักนิดหนึ่งสำหรับรสชาติที่หวานจัด แต่สำหรับของทรายนะคะ ในสูตรที่ทรายทดลองทำเนี่ย ครั้งแรกเลยนะทุกคน ครั้งแรกเลยสำหรับคลิปนี้นะคะ ก่อนที่จะนำมาลงเนี่ย มันรสชาติมันอ่อนหวานไปนิดนึง ในสูตรที่ทรายลงให้ทุกคนเนี่ย คือทรายมั่นใจแล้วว่ามันใช่ ทรายปรับสูตรให้ทุกคนเรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นนำไปใช้ได้เลยนะจ๊ะ และนี่ก็คือเค้กของทราย นี่ หอมโยเกิร์ต เออ สูตรที่ทรายหามานะทุกคน เขาจะมีแค่ เขาจะมีแค่ตัวชั้นนี้เท่านั้น ชั้นโยเกิร์ต แต่ว่าทรายทำการเพิ่ม ครัมเบิล เข้าไป เออ ให้มันมีความกรุบกรอบหอมละมุนตุน แต่ทีนี้เนี่ย เนื่องจากว่าถ้าเกิดว่าใครไม่ชอบเลยเนี่ยนะคะ ครัมเบิล ข้างหน้ารู้สึกว่ากินแล้วไหนบอกว่ามันจะ healthy มันไม่ healthy อ่ะ เอาออกได้ แต่สำหรับทรายนะคะทรายเชื่อว่าทุกคนทำตามทรายแล้วทุกคนจะเลิศแน่นอน อืม ชิมกันเลยดีกว่า ไปค่ะ อืม คือทรายตอนทรายกินตอนที่มันอบออกมาใหม่ๆเลยนะทุกคน รสชาติอะ ครัมเบิล คือกรอบมาก อร่อยแล้วมันดีมาก แล้วมันตัดกับมันให้ความหวาน ความมัน ความเค็มจากเนยอะ เออ ผสมผสานเข้ากับโยเกิร์ตด้านล่างอะ กับตัวเค้กอะ มันดีมาก feel คล้ายๆแบบ ฉันกิน เอ่ม ฉันกินชีสเค้ก แต่ว่ามันไม่ได้เป็นชีสเค้กแบบชีสเค้กขนาดนั้น อืม คือเอาเท่านี้ก่อน เดี๋ยวมันจะหมด พูดตามตรงว่าขนาดตัวทรายอ่ะ กิน คือเป็นคนที่ชอบกินขนมเค้กอะไรพวกนี้อยู่แล้วอ่ะ แล้วทรายอ่ะจะไม่กิน คือหมายถึงว่าหนึ่งชิ้นอ่ะทรายไม่สามารถกินหมดได้ภายในระยะเวลาที่มันรวดเร็วขนาดนั้น คือพูดง่ายๆว่าถ้าเกิดว่าทำงานอ่ะ คือก็จะจะค่อยๆกินค่อยๆ แล้วทีเนี้ยพอกินอ่ะมันเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมทุกคน มันเกิดคำว่าคลีนเบาสบายท้อง อืม ซึ่งไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นเพราะอะไร แต่รู้สึกว่าชอบมากนะคะ แต่ว่าเมนูนี้อาจจะยังไม่ healthy สำหรับสำหรับเบเกอรี่คลีนจริงๆนะทุกคน เดี๋ยวไว้ไซจะมาแชร์เบเกอรี่ประมาณนี้ให้กับทุกคนอีกครั้งหนึ่ง แต่ว่ามันอาจจะเป็นสิทธิพิเศษสักเล็กน้อยแล้วกันเออสำหรับผู้ติดตาม เอาล่ะคราวนี้นะคะ ถ้าจะให้พูดเรื่องของเทคนิค เทคโน เทคนิคอะไรเงี้ย เออมันก็เป็นเรื่องของการเก็บรักษาละกัน ถ้าสมมติว่าคือตัวตัวสตรอเค้กโยเกิร์ตสตรอเบอรี่เนี่ยนะคะ มันจะไม่เหมือนกับชีสเค้กมาก เพราะว่าเนื้อสัมผัสหรือโดยรวมเนี่ย มันเป็นเนื้อโยเกิร์ตใช่ไหมทุกคน มันก็จะมีความ เขาจะมีความเหลว คือเขาจะไม่ข้นคลักเหมือนกับเราเวลาเราทำครีมชีสแต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลนะคะ คือสามารถอบเสร็จแล้วเนี่ย พอพักทิ้งไว้ให้เย็นในเตาอบ พักให้เย็นในพิมพ์ไม่ใช่ในเตาอบ พักให้เย็นในพิมพ์สักแป๊บหนึ่งอะ พอมันเกือบเกือบจะเย็นสนิทหรือพูดง่ายๆว่าอุ่นๆ หรือใครสะดวกที่จะเย็นสนิทก็ได้นะ เอามาตัดตัดเสิร์ฟแล้วก็ชิมได้เลย รสชาติเนี่ยเขาก็จะโดดเด่นเรื่องของโยเกิร์ต แต่ว่าโยเกิร์ตอ่ะเขาจะ ไม่มีรสชาติเลยทุกคน แต่ว่าถ้าเกิดทุกคนไม่ได้ใช้โยเกิร์ตที่เป็นแบบที่ทรายบอกนะคะ ก็จะมีรสหวานเข้ามาแทรกแซง แต่อันนี้คือด้วยความที่เขาเป็นโยเกิร์ตเนื้อเข้มข้นใช่ไหม ก็เลยไม่มีความหวานเข้ามาแทรกแซง เพราะฉะนั้นทรายก็เลยทำการเติมน้ำผึ้งเข้าไปนะจ๊ะทุกคน ทีนี้น้ำผึ้งเนี่ยในสูตรที่ทรายทำอันนี้ที่ชิมให้ดูอ่ะมันเป็นครั้งแรกทรายรู้สึกว่าเออมันจะต้องปรับอีกหน่อยนึง ก็คือทรายปรับสูตรให้ทุกคนแล้วนะคะ ตอนนี้ทุกคนนำไปใช้ได้เลยนะ นำไปทำขาย นำไปทำกินได้เลย แล้วพอกินแล้วชิ้นหนึ่งอ่ะทุกคนจะรู้สึกว่าเฮ้ยฉันกินเค้กแล้วฉันรู้สึกว่าฉัน healthy ฉันรู้สึกฉันสดชื่น มันอาจจะเป็นวัตถุดิบที่มาจากธรรมชาติจริงๆ แต่ทีเนี้ยในสูตรที่ทรายหามา เขาไม่มีการเติมกลิ่นวานิลาเลย ซึ่งทุกคนอย่าลืมว่าโยเกิร์ตเป็นนมใช่ไหม มีความเปรี้ยว บางคนอาจจะรู้สึกอีฉันไม่ชอบกลิ่นโยเกิร์ต แต่ฉันกินได้นะ แต่ฉันอาจจะไม่ชอบ คือขนาดรสธรรมชาติเขายังต้องแต่งกลิ่นเลียนแบบธรรมชาติเข้ามาแทรกใช่ไหมคะ ทีเนี้ยเราอย่าลืมว่าเวลาเราทำเค้กอะมันก็จะมีไข่ไก่ ไข่ไก่อะก็กลิ่นคาวแล้ว ถ้าสมมติว่าเราลองนึกเอาไข่เป็ดมาทำ ไข่เป็ดเป็นไง ไข่เป็ดก็เหม็นกว่า เออ ทีเนี้ยสูตรที่ทรายหามานะคะ ก็เลยทรายก็เลยอ่านสูตรแล้วก็ทำการปรับสูตร โดยการเติมกลิ่นวานิลาเพิ่มเข้าไปอีกนิดนึง คือกลิ่นวานิลามันเป็น the best ที่สุดสำหรับการทำขนมอบแล้ว โอเค อาจจะพูดเว่นเวอร์ไปสักนิดนึงนะคะสำหรับเค้กโยเกิร์ตสตรอเบอรี่แต่ว่าทุกคนลองทำดูนะ มันก็เป็นเบเกอรี่แนวใหม่ healthy ใครจะไปปรับแปลงเปลี่ยนปรุงปรุง อะไรนะ ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอะไรก็ตามแต่สะดวกนะคะสำหรับทรายก็จะประมาณนี้ แล้วก็ถ้าเกิดว่าทรายมีสูตรพื้นฐานแล้วทุกคนชอบ อยากจะ adapt เพิ่มเนี่ยสามารถปรับปรุงสูตรได้เลยนะคะ เรื่องของรสชาติเนื้อสัมผัสต่างๆเนี่ยก็คือเลิศแล้ว เออเอาไปใช้งานได้เลยนะจ๊ะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์แชร์ Subscribe เป็นกำลังใจให้ทรายด้วยนะจ๊ะ แล้วก็ฝากกดติดตามทุกๆช่องทางของทรายด้วย TikTok ไอ จี ไลน์ Boom Waresine นะคะ แล้วก็ตอนนี้ถ้าเกิดว่าใครอยากสั่งซื้อสินค้าเค้กโฮมเมดหรือว่าถ้าเป็นคอร์สเรียนที่ Waresine Baking Studio นะคะ แต่ถ้าเกิดเป็นพวกเค้กโฮมเมดหรือว่าอุปกรณ์เบเกอรี่ที่ Waresine Shop ได้เลยนะจ๊ะทรายปักลิงก์ไว้ให้ด้านล่างฝากกดติดตามทุกๆช่องทางของทรายด้วยแล้วกันนะคะสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้นะคะแล้วเดี๋ยวคลิปหน้า Waresine Bakery จะพาไปทำเมนูอะไรก็กด subscribe รอไว้ได้เลยนะจ๊ะสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาดูนะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะจ๊ะทุกคนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ
Sorry ass D J.